สบายดีพี่น้อง
มีตาใหม่
ครั้งเคยล่ะเพิ่นก็สิล้างเฮ็ดพี่น้องจ้า
สบายดีพี่น้อง
หาจักรอบเลยท่าบ่นี่
เนี่ย
ไปหาจักรอบเลย
สอง
<laughs> เออ
ไปช่วงโลกไปช่วงตา
ได้สองตาตา ตาเป่า เลสสองดอก มันยังบ่ทันออกพี่น้องเอ้ยทางเฮา ออกอยู่แต่มันออกบ่หลาย มันน่าสิอีกเดือนหนึ่ง ยังสิออกหลาย
ประมาณเดือนแปดเดือนเก้าพู้นเลย
เห็ดปวกน้ำแกงบ่
อืม
นี่ก็เดินชิปกินนั่นบ่
อืม
บ้านเฮาส่วนหลายเนาะ มีแต่เห็ดปวกน้ำแกง
อิหยังฝรั่งนั่นน่ะ อิหยัง
ใช่
น่ะในกระตุกหน่อยน่ะ
ขนมมูก็กระปุน สบายดีพี่น้อง อันนี้นะกระป่นปลาทู
แต่ว่าลุงเราได้บ่จักเราเป็นทันมาจักเทื่อ
อืมลุงเจ้า
แพ็คนะ
อันในเพชรนะท่านใช้ไปหาทางที่ภาษาเด้อแต่น่ะบ่เห็น
คืนนี้เฮากัน โตเบิดมันใส่เขาเอาแต่เตนเบิดใส่ก็ได้ละใส่
โอ้เจ้าของซ่อง
ต้องเอาตึกเต้นมาเลย
เจ้าของซ่องเขาก็ตื่น
ซื่อๆบ่จัก
จ้า
คำนั้นก็ประเทศนะเออแม่น
ใช้น้องหน่อยร้อย ร้อย
ขุดเอาปันขุดอึ่ง
เอาน้องมาเบิ่งด้วยลูก
อืม
เจ้านอนเต็งมัน
ก็ประเทศเอานะ
ขุดหาขุดแหน่อะไรนี่
เออปันขุดอึ่ง
เสียเอา เพิ่นปะทูกินข้าวเช้าพี่น้องจ้าซ่องน้องมินนี่ หมอนางเอกหมอลำเลืองนั่งนอนบ่ตื่นหากะตื่น จะสิแปดโมงแล้ว
อ่านเสือกยังบ่ทันได้ตื่น
งานเครื่องยัง ใส่ดอก ใช่ไหมที่ปะดุงลูก
สวัสดีป่าลุง
โอ้ยยังคือหน้ามุมใช่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยนางเอกลำเลือก
อีร้อยอีร้อยมาจากมื้ออีร้อยมาจากโมงเมื่อคืนนี่นางเอก
บ่นางเอกนางเอกลำเลือกน่ะล่ำม่วนบ่คืนนี่ ก็จะปิ่นตุบ่นั้นบ่ได้ยินได้
คือว่าปิ่นมาทางนี้
คือบ่ได้ยินจ้ะ
ทุกปะนั่ง
ได้ยินแค่ค่อยลงให้หน้ามื้อเช้า เอาหัวออกนะ
เอ้าหูเมื่อมาผัด บ่ได้ยินเนาะ ย้อยเพลงน้องบ่
ห้างเครื่องเฮาบ่ฮู้มือ
อิหยังนั่นน่ะ เต่าน้อย ลืมแมวเลย
หนู
แมวอยู่ไสซะ
ห้ามนายอยู่ทาง
มันเห็นหยังถึง
นอน
มานอน ก็บ่ปลุกน้องลงมากินข้าว
นายกินเป็ด
เป็นแท้
นอนห้ามปลุก
<laughs> มัดผมจอกให้แต่เมื่อคืนยังบ่ได้แกะ
น้องดำก็มานอนนำกันได้พี่น้องเอ้ย
ตื่นเลย ข่อยเข้าไปส่อง เบิ่งเขามากันนะบ่วะ สามสาวเขา เออเลี้ยวเข้าไปเห็นตีนมาแล้วอะ นึกว่าสอดแจ้ง ป่นใส่น้ำเอาเจาะ
อืมจะน้ำเอาเจาะมันจะน้ำอุจุ ไม่ใช่น้ำสดเฮ้ย
หน่อย เจาะแล้วใส่น้ำสด
เอาปลาทูมันอยู่น้ำทะเล
ต้องใส่น้ำเยอะๆป่ะ
อืม
โอ้ กิบงามเด้ออีดอย ม่วนบ่ไปเบิ่งหมอลำเรื่องเมื่อคืน อยากมาอยู่
อยากมา
อยากมาคืออยากอยากนอน
อยากนอน
เอาชวนมาคือบ่บ่บ่
อืม
ขั้น
ใช้ลุงฮิปมันหรอบ่ กูสิหายังวะ ใส่น้ำอุจุอาจะ โอ้ยเสียแต่บ่มีต้มหน่อไม้กินเนาะ
นี่แต่บ่มีดอกกระเจียวเนาะ
อืม
บ่มีดอกกระเจียวพอบ่ป่น
เกือบมาไปแล้ว
อะไรยังเก่ง
เออไปกินข้าว
ทานยังค่ะ เอามานะแม่นะ มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
ของเจ้าของเจ้าใส่เลย
น้ำขอดู
ของประดำมันนะพี่ของเรา
น้ำค่อยตัวนี้
ถอดเลย
ถิ่มเลยนี่
อืม
ตัวถิ่ม เอาพี่น้องจ๋ากินข้าวเช้า
บ่บ่ห้องห้างเครื่องบ่กินข้าวนะ
ห้างเครื่องไม่ขยับเลย ขนาดเป็นนางเอกหมอลำเรื่องไปหานี่ ไหนเก้าอยู่เก้า แม่มันก็จะใส่ใส่
นี่เจ้าจะกินอะไร
กี่ป่นปะ กี่ป่นให้กินไหม กินไหม หึ อะ เก้ย
มันบ่สุกเลย อย่า
ทุกเยอะ อ่ะค่ะ นี่ไม่ใช่นะ แตกหัวเถอะ
เอาก็มีนั่นนี่แล้ว ก็งามอย่างเงี้ย
ก็เอาไปมัดเลยมัน
กลางคืนก็เขาบ่
เดี๋ยวตามมันก่อน
ไม่ใช่เป็นแบบนี้
อืม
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 ยังเนาะ
มาที่
เนาะไม่ค่ะ
อีมัน
อืมเอา น้องก่อนยังแข็งค่ะ
แล้วมันลงเขาบ่เปิดลุงบ่กินเขาบ่
เปิดลุงไหม เปิดลุงไหม
น้องพี่คือเขาเด้อ
จะต้องกินแต่ผักแต่เสี้ยวแท้
นี่มาเฮ้ย
จะกินแต่เด็กแต่เดินแท้
อากระตือ
ข้าวกระจุง
โอ้ย ไปหาเพชรปวกมา
อืม
แม่ไม่รู้รู้ออกมา
เยอะแยะมากมาย
อืม
นำกินเบอร์ปลาซู เอารถไทยไปสื่อเลยเนาะ เย็นอยู่นี่
แล้วพี่เขาว่าคอยแส่จะขึ้น
เป็นไรวะ เพราะเขายังมาทำมาจากบุญมาเดียวนี่
อืม
หึ
อืม
จี
ว่าอีหลี
ให้ลุงเขากัน
โอ้ยเขาก็มาเลยเฮ้ยวะ
ทงดำอยู่นี่ไปใส่วะ
มาเด้อพี่น้อง
เขาจะไปนอนอยู่ใช้กระดกกระดก
ส่งเสือผ่าอภัยสุ ทงดำอยู่นี่ไปใส่เฮ้ย อีหมอ
มีแถวไหนวะ
คงจะหน่อยเป็นดีนะ
เราไปจ้า เกลือผัก
เดี๋ยวข้าจะมาจะใส่นี่นะบ่
จ้า
หมอเพิ่นถือหมอ
กิน
เอาละโกงเหรอ ไม่อีก
ทงยำ ตัก เดี๋ยวตัก อืม กินน้ำเดี๋ยวชอบ
ทงดำไปใส่วะกูเห็นมักลายหนึ่ง
อยากคนเขา
มันดำมันไม่
แม่นเหรอประจันลุงก็เอาเหรอวะ
ไปเอาไปไหนหรอ
ไม่อยู่แค่นี้นะหมอเห็นเห็นละ
กูเจอแล้ว
มันจะเก็บใจ
ไปปลูกต้นไม้
กูพา
กินอะไร
กูพาไปหน่อย
ถามลงหูไปแล้วก็เลย
จะต้นวะ
นี่ไง เดินนาง
ยังไง กูจะนั่งมา
สามอีกแล้ว
พันน้องเลย หนึ่งสองเหรอ
อืมร้อยมันไกลประตู
เชอ
พยายามมากมันกินแล้ว
สองเหงาสามเหงา
ไว้มันออกไปหน่อย
แต่พวกว่าก็กินได้
ไปนั่งฮะ
อืม
มาล่างเลย
ตีนแล้วตีนแล้ว
ล่างให้ปัวแกงได้หมอ
อืม
บักลายหนึ่งอีหมอ
อืม
นั่งนั่ง
เอาให้กินผมบ่กิน
กินหนังบ่
กินหมักถั่ว
อีน้อยพออย่างสิ้น เย็นนี้มันคือบุไปน้ำเจ้าเลย
อีหยังอ่ะ ตอนนี้ชอบไปกิน
ขอยเอาออกนะขอยเย็นขอยแล้วเอาออก แล้วก็ออกไปหาอยู่หากินคือเจ๊
น้ำเดี๋ยวกลางคืนแต่เถอะเนาะ กินแล้วมันได้จังไง กินแล้วเอาถ้วยนี่กินเด้อ น้ำนะคะ เอาถ้วย เอาเช้าห้างเครื่อง เนาะหมู ไว้ให้เช้าห้างเครื่อง โอ้ยจะเหม็นหอม
เว้ย ยังติดคิวจ้ะ
น้ำมันเครื่อง
บอกเลยบอก กดแล้วถึงยังมัน
เฮ็ดปวกเน่าจำพ้นสิแห้ง
มันรออยู่บ่
อืม
เอาเขาอันนี้ให้กินบ่บ่กินพอไปกินเขา สารเจาะกระสอบ เอียงแล้ว
แต่มันสิแห้งผล เตรียมตัวกะแล้ว
เออบ่ทันเอาดอกเปล่าเอ้ยอย่างอันนั้นก็ไทยหุ่นนา
มาจะเติมน้ำมันละโอ้มึงจะกะ
อย่าว่าไทยหุ่นนาเถอะบ่มีน้ำมันจักลิตร จักสิได้เฮ็ดนาหรือบ่ว่าจะมาเตรียมตกกาแนวใด บ่มีน้ำมันจักลิตร ในรถไถก็ขอทาง
ของป้าไป
อืม
บักนอนนั่นมันแน่ใจเลยนิดนึง
เตรียมกระตุกไว้เนาะ
ยัง
เตรียมกระตุก
เต็มกระตุกใส่
อืม
กันนุ่งจะไปส่ง <coughs> บ่ดุกขึ้นรถแล้วนะ
มาแล้วหมอไม่พอแล้วหมอไม่พอ คนเลย กินอย่างนี้ ไงไงไง
ร้านก็ได้พอกับ
ไง
กับเปลี่ยนปากกันดูเถอะ ร้านกระดูกถ้าโมเมนปากป้าเอาทางปากป้าลงน้ำ
อืม
โอเค
อืม
บ่เอา
อืม
ลูกไปยังสิ
ไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
บ่ไหวเหาะ